วิธีการประกอบหัวฉีดแต่ละหัวนั้น หน้าแปลนสัมผัสของหัวฉีดนั้นจะต้องสะอาด จะต้องไม่มีรอยขรุขระ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่สะอาดแล้ว จะมีอาการรั่วเวลาที่เครื่องยนต์นั้นมีกำลังอัดแรงสูงของกำลังอัดนั้นจะเกิดเสียงออกมาฟึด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 เราต้องทำความสะอาดหน้าแปลนสัมผัสที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ ออกให้หมดให้สะอาดทั้ง4หัวทั้ง4รูที่อยู่บนฝาสูบไว้ขัดหม้อที่เป็นลักษณะเป็นเหล็กฝอยๆแบบนี้มาพันกับเหล็กที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ และใช้สว่านปั่นลงไปข้อควรระวังคือ อาจมีเศษเล็ดลอดลงไปในหัวลูกสูบ จะเห็นว่า ความสะอาดนั้น ค่อนข้างพอใจคือเดี๋ยวเราไปดูรูที่2ที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดจะมีคราบเกาะอยู่ เมื่อเราทำความสะอาดช่องที่อยู่ของหัวฉีดเรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยนแหวนใหม่ แหวน ต้องเป็นแหวนใหม่ใส่แหวนรองข้างล่างตามตัวอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังใส่แหวนรองข้างล่างจุดนี้1จุด จุดต่อมาคือจะต้องมีโอริงแบบนี้ จุดนี้จะต้องมีโอริง เพื่อป้องกันน้ำมันเครื่องรั่วไหลลงไปอย่างห้องเผาไหม้ ถ้าท่านไม่มั่นใจก็ รถยนต์อายุเก่าก็อาจจะอันนี้ไม่ควรทำแต่ถ้าท่านไม่สบายใจก็ อาจจะมีกาว ใส่รูปหน้าตรงแหวนหน่อยก็ได้ตรงจุดนี้ก็ได้ถ้าเราด้านฝั่งไอดีนั้นจะสังเกตได้ว่าจะมีรอยบุ๋มรอยบุ๋มเพื่อ เราจะได้สอด ชุดนี้เข้าไปด้านใน แบบนี้ แล้วขันเป็นเกลียวได้ เพื่อเข้าหัวฉีด แต่ถ้าท่านใส่ผิดมันจะเข้าไม่ได้ เมื่อเราทำความสะอาดช่องที่อยู่ของหัวฉีดเรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยนแหวนใหม่ แหวน ต้องเป็นแหวนใหม่แหวนก็มีแหวนสองแบบแหวนทองแดงกับแหวนอลูมิเนียมแบบนี้ แล้วแต่จะเลือกใช้เอาแหวนลงไปก่อน แล้ว หัวฉีดตามหลังแบบนี้ แต่ถ้าท่านใส่ผิดเอาเพลาฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้ มันจะเข้าไม่ได้ จุดที่แป๊บหัวฉีดขันเข้าไปนั้นก็จะมีโอริงอยู่ โอริงตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันการซึมของน้ำมันโซล่าเข้ากับเครื่องยนต์ จะสังเกตเห็นว่าบางเครื่องยนต์น้ำมันโซล่าไหลเข้าห้องเครื่องยนต์ แล้วไปผสมกับน้ำมันเครื่อง นั่นคือสาเหตุ โอริงตัวนี้อาจจะเสีย อาจจะหลวมหรือไม่ได้ใส่ ก็คือมันจะอยู่ จุดนี้นั่นเอง นี่คือโอริง เป็นโอริงหนึ่ง โอริงหนึ่งวงใส่เข้าไป เราใส่แป๊บโอริงมันก็ไม่ชน ด้านใน แบบนี้ชน เห็นว่ารถยนต์จะสังเกตเห็นว่ารถยนต์หลายรุ่น น้ำมันโซล่าเข้าเครื่อง หรือ วิ่งเปลืองน้ำมันโซล่านั่นคือสาเหตุที่ทำให้น้ำมันโซล่านั้นมีการรั่วไหล สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลที่มีแป๊บหัวฉีดเข้าอยู่ในห้อง ของ จุดที่มีน้ำมันเครื่องไหลนั่นเอง ตัวนี้ เมื่อเราใส่แป๊บหัวฉีด เข้าไปแล้ว ก็เป็นอย่างที่เห็นดังภาพคือจะต้องมีโอริงอยู่ด้านใน จุดนี้ก็ต้องมี ยางตัวนี้สวมไว้ มีท่อแป๊บสวมเข้าไป เพราะฉะนั้น จุดนี้ แนะนำให้ทากาว ก่อนใส่เข้าไป หรือใส่เข้าไปแล้วแล้วทาภายหลัง วิธีการปรับตั้งวาล์วเครื่องยนต์มีวิธีการเริ่มต้นที่เหมือนกันนั่นก็คือมี mark อยู่2ตัว ตัวแรกก็คือ mark ของร่องมูเล่ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่หมุนได้ตลอดเวลาเวลาเครื่องยนต์นั้นทำงาน ส่วนตัวที่อยู่กับที่ก็คือเป็นฝาครอบโซ่ และนั่นคือตำแหน่งอัดสุดของวาล์วหรือตำแหน่งวาล์วปิดทั้งคู่ทั้งไอดีและไอเสีย วิธีการปรับตั้งวาล์วสังเกตได้ว่าจะมีน็อตตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียหนึ่งตัว ก็คือตัวนี้นั่นเอง แต่ละวาล์วก็จะมี ตัวใครตัวมัน 1 2 3 4ก็คือจะมีน็อตตัวนี้อยู่4ตัว วิธีการคือการคลายน็อตตัวนี้ออกมา คลายออกมา ก็คือน็อตตัวนี้นั่นเอง จุดนี้ก็จะมีร่องผ่าตรงนี้นั่นเอง ถ้าขันเข้า มันจะแน่น ขันออก มันจะหลวม ถ้าเราขันไว้ด้านขวา มันจะแน่น ก็คือขันตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้า ขันทวนเข็มนาฬิกา มันจะหลวม เพราะฉะนั้นนี่คือด้านปลายของก้านวาล์วจุดปลายที่เห็นนี้ โดยมี ด้านนี้ลักษณะนี้ ถ้าเราคลาย ช่องว่างระหว่างก้านวาล์วนั้น มันจะห่างออก เราไขจุดนี้เข้าตามเข็มนาฬิกา มันก็จะเปลี่ยนจากห่างเป็นชิด ขันออกห่าง ขันเข้าชิดเป็นที่มาของการดึง feeler gauge เข้า feeler gauge ออกนั้นวิธีการปรับตั้งคือดึงเข้าแบบหนืดๆดึงออกแบบหนืดๆนั่นคือการพอดี การปรับตั้งวาล์วสำหรับเครื่องยนต์ที่มีเพลาลูกเบี้ยวลักษณะนี้ สามารถปรับโดยการหมุนเพลาเข้าเหวี่ยงนั้นเพียง2รอบ แต่ผมไม่แนะนำ เพราะว่ามีโอกาสผิดพลาด ผมแนะนำก็คือหมุนให้เพลาลูกเบี้ยวอยู่ในตำแหน่งอัดสุดแบบนี้ เริ่มจากสูบที่1สูบที่2สูบที่3และสูบที่4ตั้งเป็นสูบๆไป ความแน่นอนจะแม่นยำกว่า ถ้าตั้งวาล์วยันก็คือชิดเกินไปวาล์วก็เปิด ทำให้เครื่องยนต์เดินสั่นได้ เดินไม่เรียบได้ แต่ถ้าการปรับตั้งวาล์วนั้นห่างมากเกินไป สิ่งที่ตามมาก็คือเครื่องยนต์นั้นเสียงดังและรถยนต์นั้นไม่มีกำลัง จะสังเกตเห็นว่ารถยนต์ที่ใช้งานไปนานนั้นละเว้นหรือเพิกเฉยที่จะตั้งหรือปรับตั้งวาล์วนั้น เครื่องยนต์จะวิ่งอืด สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าวาล์วนั้นมีอาการห่างนั่นเอง ข้อเสียอีกประการหนึ่งที่การตั้งวาล์วชิดเกินไปทำให้วาล์วนั้น กระแทกความถี่เพิ่มขึ้นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของบ่าวาล์วนั้นไหม้ทำให้เครื่องยนต์นั้นเดินสั่นได้ การปรับตั้งวาล์วตามคู่มือการผลิตของรถยนต์บริษัทนั้นๆ สามารถใช้ดีสำหรับรถยนต์ใหม่หรือใช้งานในระยะสั้น ผมแนะนำให้ปรับดังต่อไปนี้ การปรับตั้งวาล์วนั้น ด้านฝั่งของไอเสียนั้นจะมีความห่างกว่าด้านฝั่งของไอดี เนื่องจากวาล์วของด้านไอเสียนั้นจะมีความร้อนสูง หลังจากมีการจุดระเบิดแล้วคายไอเสียออกด้านวาล์วของไอเสีย เพื่อออกท่อไอเสียนั้นวาล์วสองตัว ระหว่างไอดีกับไอเสียนั้นความร้อนจะต่างกัน ดังนั้นการตั้งวาล์วนั้นไอเสียจะห่างกว่า ฝั่งของไอดีแล้วแต่บริษัทผู้ผลิตกำหนดออกมาว่าจะตั้งระยะห่างเท่าไหร่ แต่สำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้มีอายุการใช้งานมากกว่า 10 ปี เพราะฉะนั้นองศาการจุดระเบิดไม่ว่าจะเป็นองศา เพลาลูกเบี้ยวที่เปลี่ยนไป ดังนั้น การจะปรับตั้งค่าตามมาตรฐานของผู้ผลิตจากโรงงานนั้นทำให้เครื่องยนต์นั้นวิ่งไม่ออกหรือไม่มีกำลัง วิธีการก็คือเท่าที่ผมพิสูจน์มาก็คือ การปรับตั้งนั้นจะปรับตั้งเท่ากัน ก็คือฝั่งของไอดีและฝั่งของไอเสียนั้นจะเท่ากันทำให้เครื่องยนต์นั้นมีแรงเพิ่มขึ้น และปรับตั้งถ้าเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีถึง 3,000 ให้ปรับตั้งอยู่ที่ประมาณ .012 feeler gauge ถ้ารถยนต์เบนซินก็ประมาณ 8 feeler gauge หรือ 10 feeler gauge